มาต่อกันที่เรื่อง TCA cycle หรือว่าที่ม.ปลายเราเรียกกันว่า Krebs cycle เนาะ ซึ่งบางทีอ่ะเราเรียนการหายใจระดับเซลล์มา แต่ก่อนเราอาจจะแบ่งว่าการหายใจระดับเซลล์มี 4 ขั้นตอนนะ คือ 1 ไกลโคไลซิสไม่เขียนแล้วกัน1 ไกลโคไลซิส2 acetyl CoA forming 3 Krebs cycle แล้วก็ 4 ETC แต่ว่าหลังๆมานี้ผมก็เห็นหลายๆตำราเขาก็เอาไอการสร้าง acetyl CoA เนี่ยมารวมเป็นขั้นตอนหนึ่งใน Krebs cycle เลยเขามองว่ามันคือรอยต่อระหว่างไกลโคไลซิสกับ Krebs cycle ไม่ได้มองเป็นขั้นตอนหลักอะไรขนาดนั้นนะเนาะ ก็ดังนั้นในบทนี้ที่จะพูดถึง Krebs cycle ก็จะพูดถึงการสร้าง acetyl CoA ไปด้วยเลยนะ ขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่เกิดในไมโทคอนเดรีย ใช้ออกซิเจนด้วยเอนไซม์มันต้องใช้ออกซิเจนเพื่อที่จะได้มันทำงานได้ เป็นขั้นตอนหลักๆเลยในการผลิต ATP ออกมา เพราะว่ามันได้พวก NADH FADH2 มาเยอะมาก แล้วก็คุณจะได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วยนะเริ่มจากการสร้าง acetyl CoA ก่อนคุณจะเห็นว่า pathway อะไรยุบยับเนี่ย ซึ่งอาจารย์บอกไม่ต้องจำเนาะ เอาเป็นว่า เราเริ่มจากไพรูเวต เริ่มจากไพรูเวต1โมเลกุลที่ได้จากการเสร็จสิ้นไกลโคไลซิสมา คุณผ่านขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บ ผลิตภัณฑ์ที่คุณจะได้คือ คุณได้ acetyl CoA แน่นอนชื่อก็บอกอยู่ สร้าง acetyl CoA จากไพรูเวตแล้วได้ by-product ออกมาเป็น คาร์บอนไดออกไซด์เพราะว่า acetyl CoA มีคาร์บอน2อะตอมไพรูเวตมี3ดังนั้นก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์หลุดมา1โมเลกุล แล้วก็ได้ NADH ด้วย อันนี้คือผลิตภัณฑ์ผมเขียนไว้ตรงนี้หมดแล้ว ว่าได้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างได้คาร์บอนไดออกไซด์ได้ acetyl CoA แล้วก็ได้ NADH ไม่ได้ ATP ไม่ได้ ATP เนาะ ซึ่งเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในขั้นตอนนี้เราจะเรียกมันว่า pyruvate dehydrogenase แต่ว่ามันไม่ได้มาแค่ตัวเดียว มันมากับพวกมัน3ตัว เราเรียกมันว่าเป็น complex ผมจะเรียกมันว่า PDH complex เป็น complex ที่มีเอนไซม์ย่อยๆ3ตัว เราจะเรียกอย่างหยาบๆว่า E1 E2 และ E3 ซึ่งแต่ละตัวก็มีชื่อเต็มๆของมันอีก ซึ่งผมไม่รู้ว่าจำเป็นต้องจำหรือเปล่านะ แต่สิ่งที่อาจารย์บอกว่าจำเป็นต้องจำแน่ๆก็คือ PDH complex มีเอนไซม์3ตัวย่อยๆ คือ E1 E2 E3 ผมว่าไปแล้ว แต่ละเอนไซม์ ย่อยๆเนี่ยมันจะทำหน้าที่ต่างกัน มีปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นต่างกัน แล้วก็ต้องการโคเอนไซม์ที่ต่างกันด้วย ไอ้ที่ต้องรู้เนี่ยคือโคเอนไซม์มันต้องใช้อะไรบ้าง E1 ใช้ TPP ไทอามีนไพโรฟอสเฟต นี่คือวิตามิน B1 ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณขาด B1 ไปมีผลต่อเมตาบอลิซึมตรงนี้แน่ๆ TPP คือวิตามิน B1 ตรง E2 ใช้ lipoate หรือ lipoic acid แล้วก็ CoA ส่วน E3 ใช้ FAD บวกกับ NAD บวก FAD ไม่ต้องมีบวกเนาะ ใช้ FAD กับ NAD บวก ซึ่งผมก็ไปสรรหาวิธีการจำจากในหนังสือ USMLE มานะครับ ว่าเขาก็บอกว่า The Lovely Coenzymes for Nerds คุณก็ไปหาอ่านอันนี้อยู่ในไดผมเขียนไว้ละ ก็เป็นวิธีการจำนะครับว่าตัวไหนเจอใน E1 E2 E3 บ้าง โอเค เรื่องเอนไซม์ผมคิดว่าน่าจะมีแค่ประมาณนี้ที่ต้องรู้ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็คือการควบคุม PDH complex ตัวนี้ การควบคุมเนี่ย มันจะไปควบคุมที่ E1 มันจะทำอะไร มันจะไปทำที่ E1 ตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเรียนตรง เรียนที่ เรียนไกลโคไลซิสมา คุณจะพบว่าการยับยั้งเอนไซม์ หรือการกระตุ้นเอนไซม์มันเกิดที่ allosteric site ก็คือมีตัวมาเกาะแล้วก็กระตุ้น แต่ว่าในเนี้ยในกรณีนี้มันไม่ใช่ มันไม่ได้มีสารตัวไหนที่มาทำหน้าที่กระตุ้น PDH complex นี้โดยตรงเลย แต่มันจะกระตุ้นผ่านเอนไซม์อีก 2 ตัวก็คือ PDH kinase กับ PDH phosphatase ชื่อก็บอกอยู่เนาะ PDH kinase ก็คือเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการไปเติมหมู่ฟอสเฟต ให้กับ PDH complex ส่วน phosphatase ก็คือเอาหมู่ฟอสเฟตออก อันนี้ทำงานตรงกันข้ามกัน ถ้ามันโดนเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปโดย PDH kinase inactive ถ้ามันโดนเอาหมู่ฟอสเฟตออกโดย PDH phosphatase ก็จะ active ซึ่งไอสารต่างๆที่มันจะมาควบคุมการทำงานของไอ PDH complex เนี้ยมันไม่ได้ไปควบคุม PDH complex โดยตรง แต่ว่ามันจะมาควบคุมไอเอนไซม์2ตัวนี้แทน มันจะมาควบคุมอันนี้ อย่างเช่น PDH kinase เนี่ย ถูกกระตุ้นโดยอะไรบ้าง ATP acetyl CoA NADH แล้วก็ถูกยับยั้งโดย pyruvate ส่วน PDH phosphatase อันนี้ก็จะถูกกระตุ้นโดย แคลเซียมไอออน ถ้าเกิดว่าคุณลองมองแบบเป็นทีละ step นะ ผมสมมุติเอากลุ่มนี้แล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น ATP ถ้าเรามี ATP เยอะ เราลองใช้ common sense คำนวณผลลัพธ์ไว้ก่อนว่าเฮ้ยถ้าในเซลล์มี ATP เยอะ แปลว่าเราไม่ต้องการจะสร้างพลังงานเพิ่มเยอะเนาะถูกไหมดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายแล้วอ่ะ มันควรจะไปยับยั้ง PDH complex แต่อย่างที่บอกมันไม่ได้ทำโดยตรง มันทำผ่านเอนไซม์2ตัวนี้ ดังนั้น ATP มันก็จะไปกระตุ้น PDH kinase พอ PDH kinase ถูกกระตุ้น มันก็ไป phosphorylate ไอ PDH complex พอ phosphorylate เสร็จปุ๊บไอ PDH complex มันก็จะ inactive พอ inactive การสร้างพลังงานก็ลดลง มันจะเป็นหลายขั้นนิดนึง มันไม่ได้ทำโดยตรงอะเนาะ ก็คือตรรกะมันจะประมาณนี้แหละ สรุปแล้วก็คือมันไม่ได้ถูกควบคุมโดย สารนู้นสารนี้โดยตรง แต่มันจะถูกควบคุมโดยการ phosphorylate หรือว่า dephosphorylate โดยการใช้ PDH kinase หรือว่า PDH phosphatase โดยไอ้สองตัวนี้มันก็จะมีไอสารตัวนู้นตัวนี้มากระตุ้นอีกทีหนึ่ง เนาะ และ มันก็จะไป จัดการอะไรตรง E1 ตรงนี้เป็นหลัก อันนี้คือผมจบเรื่องการสร้าง acetyl CoA แล้ว ขั้นตอนต่อมาคือจะเป็น TCA cycle ก็คือ Krebs cycle นั่นเอง acetyl CoA ที่ได้มาจากขั้นตอนที่แล้วมันก็จะไปรวมกับ oxaloacetate รวมเสร็จปุ๊บได้สารที่ชื่อว่าซิเตรตแล้วมันก็จะเปลี่ยนวนไปเรื่อยๆซิเตรต isocitrate alpha ketoglutarate succinyl CoA succinate fumarate malate oxaloacetate กลับมาเป็น oxaloacetate อีกรอบ แล้วก็รวมกับ acetyl CoA โมเลกุลใหม่วนไป ผมคิดว่าอาจารย์มีให้คุณไม่ต้องจำชื่อหรอกแต่ว่าใครใครจำก็ มี mnemonic ให้อีกแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นค่อนข้างจะเป็น mnemonic คลาสสิกที่คุณ search เน็ตคุณก็เจอว่าเขาก็จำกันประมาณนี้นะ สุดท้ายวนครบหนึ่งรอบอะเริ่มจาก acetyl CoA 1โมเลกุลเนี่ยคุณได้อะไร คุณได้ NADH มา 3 โมเลกุล ได้คาร์บอนไดออกไซด์มา 2 โมเลกุล ได้มา 1 ATP แล้วก็อีก 1 FADH2 ตกขอบ เขียนอยู่นี่ ส่วนขั้นตอนที่มีการควบคุมแบบหนักๆ ก็จะมี3ขั้นตอนนี้ คือ isocitrate dehydrogenase ก็คือตรงนี้ มี alpha ketoglutarate dehydrogenase ก็คือตรงนี้ แล้วก็ malate dehydrogenase ก็คือตรงนี้ ก็จะมีตัวที่มากระตุ้นมายับยั้งหลักการก็จะคล้ายๆเดิมเนาะ หลักการคล้ายๆเดิมกับในไกลโคไลซิสเลยว่าก็จะมีไอ้พวกพลังงานสูงก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องสร้างพลังงานเพิ่มแล้วก็จะมายับยั้ง ส่วนไอ้พวกที่บ่งบอกถึงความเป็นพลังงานต่ำๆก็จะมากระตุ้นให้สร้างพลังงานเพิ่ม แต่ที่น่าสนใจก็คือ มีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งเห็นอยู่ใน formative ด้วยเนาะก็คือ succinate dehydrogenase ตัวนี้ทำหน้าที่ในการเปลี่ยน succinate ให้กลายเป็น fumarate แล้วก็ reduce FAD ให้กลายเป็น FADH2 ไอตัวเนี้ย เป็นเอนไซม์ที่มันไม่ได้ล่องลอยอยู่ใน matrix ของไมโทคอนเดรียแต่ว่ามันจะอยู่ที่ inner membrane ของไมโทคอนเดรียเลย นั่นก็คือ complex 2นั่นเอง complex 2ใน ETC นั่นแหละ ก็คือ succinate มันก็จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับที่ complex 2แล้วก็มันก็จะเอา FADH2 เข้าไปเลย เข้า ETC ไปเลย ได้ fumarate ประมาณนี้ มีตรงไหนน่ารู้อีกไหมเนี่ย สำหรับรายละเอียดว่าตรงขั้นตอนไหนได้สารผลิตภัณฑ์อะไรผมว่าคุณดูในนี้ได้ ได้หมดอะไรอะใครมาเขียนไว้อะจำไม่ได้ ประมาณนี้แหละมั้ง แล้วก็มีอันนี้ ลืมพูดถึงไปก็คือ จริงๆชื่อเอนไซม์อ่ะคุณมองเห็นชื่อเอนไซม์คุณสามารถเดาได้ว่ามันน่าจะทำปฏิกิริยาอะไรประมาณไหน ก็คือมันจะมีก็ keyword บอกอยู่ อย่างเช่น3ตัวเนี้ย ดูจะคล้ายๆกันแต่มันก็ต่างกันอยู่ kinase phosphorylase แล้วก็ phosphatase ไอ kinase เนี่ย ไคเนสกับ phosphorylase เนี่ย คุณอาจจะเห็นว่ามันคล้ายๆกัน ก็คือเป็นตัวเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปในโมเลกุลเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือถ้าเกิดว่ามันชื่อไคเนส มันจะเอาหมู่ฟอสเฟตมาจาก ATP ไม่ก็โมเลกุลอื่น แต่ถ้ามันชื่อ phosphorylase มันจะเอาหมู่ฟอสเฟตมาจาก inorganic phosphate ที่มันอยู่อย่างอิสระ ส่วน phosphatase อันนี้ชื่อคล้ายๆกันแต่หน้าที่ตรงกันข้ามกันเลยก็คือมันจะเอาหมู่ฟอสเฟตออก synthase synthetase ก็คือสังเคราะห์เหมือนกัน อันนึงไม่ใช้ ATP อันนึงใช้ ATP แต่คิดว่าไม่น่าเน้นเท่าไหร่ hydrolase ก็คือย่อยด้วยน้ำ hydrolysis aldolase ก็คือการสลายเป็น 2 โมเลกุลเฉยๆ dehydrogenase อ่ะ อันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอเอนไซม์ที่มีชื่อ dehydrogenase เนี่ย คุณเดาได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ย คุณได้ NADH ไม่ก็ FADH2 แน่ๆ หรืออาจจะมี NADPH ด้วย เอาเป็นว่ามันจะเกิดพร้อมกับปฏิกิริยา reduce coenzyme พวกนี้นะ carboxylase ก็คือสร้าง carboxylic acid โดยการเอาไปรวมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ mutase ก็คือเป็นไอโซเมอเรสชนิดหนึ่ง ก็คือเป็นการสร้างไอโซเมอร์ชนิดใหม่ แต่ว่าขั้นตอนการสร้างคือมันจะย้ายหมู่ฟังก์ชันในโมเลกุลเดิม ย้ายจากคาร์บอนตัวนี้ไปแปะคาร์บอนอีกโมเลกุลหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็บางทีชื่อเอนไซม์ก็อาจจะไม่สอดคล้องกับปฏิกิริยาที่คุณเห็น เพราะว่า มันเกิดย้อนกลับได้ ประมาณนี้ครับ อันนี้สรุปไว้ว่าเอนไซม์ไหนอะไรกระตุ้นบ้างอะไรยับยั้งบ้างได้ อันนี้คุณไปดูแล้วก็ทำความเข้าใจเอาเองได้ ผมก็ ดอกจันไว้แล้วว่า อันไหนที่โดนแบบควบคุมหนักสุดๆ อย่างอันนี้ก็คือที่ผมย้ำไปหลายรอบมากว่า PFK1 มีการควบคุมที่หนักมากๆ หนักสุดๆ แล้วก็ไอตัวควบคุมที่สำคัญเลยก็คือ fructose 2,6 bisphosphate เป็นตัวควบคุมที่สำคัญมาก โอเค คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้ อันนี้โรค ต่อไปคลิปหน้าก็ ETC นะครับ